ธรรมะใต้ต้นไม้ ตอนที่สิบสาม ติดอยู่ที่วัดหนองป่าพง ความว่า ถ้าเป็นผู้มีสติอยู่ ก็เป็นผู้สำรวมอยู่ ก็เป็นผู้ไม่ประมาท ถ้าเป็นผู้ไม่ประมาท ก็เป็นผู้ปฏิบัติถูกต้อง เท่านั้น อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกท่าน ลงชื่อหลวงพ่อชา ข้อธรรมนี้ มีความหมายมาก มีความหมายสำหรับ คนทั่วๆไป และผู้ปฏิบัติ สำหรับ คน ที่ยังอยู่ในทางโลก การฝึกมีสติ อยู่เป็นเนืองนิด ทำกิจกรรมต่างๆ พยายามให้มีสติอยู่ ก็เป็นผู้ไม่ประมาท หมายความว่า จะทำการใดๆ ก็จะไม่ผิดพลาด มีแต่ความที่จะเจริญรุ่งเรือง อันนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องของ ผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้น หากแต่ ปุถุชนทั่วไป ก็ควรจะมีสติระลึกสำรวม อยู่ในกิจการงานต่างๆ จะนำมาสู่ความสำเร็จในชีวิต และในขณะเดียวกัน ก็เป็นการฝึกปฏิบัติธรรมไปด้วยในตัว ในวันเวลาที่วัย เจริญ จนเข้าสู่ ปัจฉิมวัย สิ่งที่ฝึกสติอยู่กับ กิจการงาน นั้น จะกลายเป็นพลัง ไม่มีสูญหาย จะเป็นพลัง ในการ เดินสู่การปฏิบัติธรรม ได้อย่างดี สำหรับนักปฏิบัตินั้น การปฏิบัติธรรม หลวงพ่อชาท่าน ย่อม เน้นเรื่องสติ ข้อธรรมนี้จึงเป็นเรื่องของ เน้นสติ ให้เป็นผู้สำรวมอยู่ในการปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ในความหมายที่ หลวงพ่อชา เน้นก็คือนักปฏิบัติ จะต้องใช้สติ เป็น ทางเดิน เป็นสิ่งที่นำไปสู่ ผลสำเร็จ ใครที่ยึดสติ เป็นแนวทางปฏิบัติ ย่อมจะไม่ผิด อันนี้หลวงพ่อชาท่าน ต้องการสื่อด้วยข้อธรรมนี้ จึงติดไว้ ที่วัดหนองป่าพง เพื่อให้ผู้ที่เดินทางมาปฏิบัติ หรือเดินทางมาทำบุญกุศลที่วัดหนองป่าพง ได้อ่านได้เห็นได้ระลึก ถึงความสำคัญของสติ จึง อยากให้ผู้ที่ได้ดูคลิปนี้นำไปพิจารณา และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่าน ไม่ว่าท่านจะเป็นนักปฏิบัติธรรม หรือเป็นบุคคลทั่วไปที่ทำงานอยู่ในทางโลก ย่อมใช้การฝึกสตินี้ เป็นเครื่องอาศัย เป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องนำไปสู่ความสำเร็จ เป็นผู้ไม่ประมาท ขอให้ทุกท่านระลึกถึงสติอยู่บ่อยๆ ความสงบสุขก็จะเกิดกับท่าน สวัสดี